ทันโลก Sci & Tech จับสัญญาณของชีวิตจากหลักฐานที่ได้มาด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ครับ เมื่อพบข้อมูลองค์ประกอบสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนดาว K2-18b ซึ่งโจทย์ต่อไปคือการพิสูจน์ว่าองค์ประกอบเหล่านี้เกิดจากอะไรและมาจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวดวงนี้จริงหรือไม่ครับ จากรายงานการวิจัยของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับวิเคราะห์ในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ชื่อว่า K2-18b ครับมีการประเมินว่าอาจมีหลักฐานของชีวิตอยู่ที่นั่น แม้จะยังไม่ชัดเจนนะครับว่ามาจากอะไรแต่ข่าวนี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่สนใจสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่น้อยครับ
เราไม่มีหลักฐานเป็นตัวตนว่ามีสิ่งมีชีวิต เราคิดว่าถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆอยู่บนโลกเนี่ยจะสร้างสารเคมีอะไรได้บ้าง ก็พบว่าสารเคมีบางตัวที่ตรวจพบเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตสร้างบนโลก มันยังไม่สามารถฟันธงได้เป๊ะๆว่ามันถูกต้อง แต่ว่าสารเคมีที่เคมบริดจ์บอกว่าพบเนี่ยก็คือไดเมทิลซัลไฟด์กับไดเมทิลไดซัลไฟด์หรือ
ครับ
DMS กับ
DMDS
MDS สารเคมี 2 ตัวเนี้ย
ครับ
มันถูกสร้างบนโลกโดยพวกพืชสาหร่าย พอมันถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยอยู่ในบรรยากาศสักพักหนึ่งมันก็จะหายไป ถ้าเกิดจะพบ DMS หรือ DMDS ในบรรยากาศมันก็ต้องมีการผลิตมาเรื่อยๆตลอดเวลานะ
ซึ่งมันเยอะกว่าที่เจอบนโลก
ก็คือทีมที่เคมบริดจ์บอกว่าพบเยอะเลยนะมากกว่าบนโลกเป็นพันเท่า เราต้องมาอธิบายต่อว่ามันเกิดได้ยังไง มันไม่มีขบวนการที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต สามารถผลิตของเหล่านี้ได้หรือเปล่า เขาก็เลย บอกว่าอาจจะออกมาจากสิ่งมีชีวิตก็ได้นะ แต่เขาก็ไม่ได้เคลมอะไร ไม่ได้ฟันธงว่ามีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรทั้งสิ้น แต่จริงๆคือยังมีข้อถกเถียงเยอะ มีหลาย ๆ ทีมที่เอาข้อมูลเดียวกันมานั่งวิเคราะห์ มันขึ้นกับสมมุติฐานแล้วก็วิธีวิเคราะห์ด้วยว่าเราจะเชื่อมั่นในข้อมูลว่ามันมี DMS หรือ DMDS บางคนก็บอกว่าดาวนี้มันเป็นดาวที่มีน้ำแล้วก็มีบรรยากาศ Hycean World ใช่มีน้ำแล้วก็มีไฮโดรเจนในบรรยากาศเยอะๆ
Hycean World ครับ
ถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริง เราจะตีความแบบหนึ่ง ถ้ามันเป็นดาวอีกแบบหนึ่งเนี่ยความมั่นใจมันจะลดลง มันก็ขึ้นกับความเป็นจริงข้ออื่นๆด้วย แต่อันนี้เป็นเรื่องปกติในวงการวิทยาศาสตร์ มันก็ต้องมีการตรวจสอบในที่สุดก็คือเราต้องให้ข้อมูลที่คุณภาพดีขึ้น
ครับ
อันนี้แผนก็คือส่องกล้องไปดูเพิ่ม เก็บข้อมูลเพิ่ม มันน่าสนใจตรงที่เราเก็บข้อมูลเหล่านี้ได้ ทั้งที่ดาวมันอยู่ไกลตั้ง 124 ปีแสง
ครับ เขาสังเกตการณ์ยังไงนะครับอาจารย์
K2-18b เนี่ยอยู่ใกล้ดาวฤกษ์เขามาก โคจรเร็วมาก โคจร 33 วันรอบหนึ่งตัวเราส่องกล้องไปเนี่ยไอ้ดาวมันจะบังดาวของเขา
อ๋อตัดผ่าน
ตัดผ่านดาวฤกษ์ของเขา
ดาวฤกษ์
ทุกครั้งที่บังแสงเนี่ยตอนที่แสงจากดาวฤกษ์วิ่งผ่าน บรรยากาศเนี่ยมันจะได้ข้อมูลมาแต่อย่างว่าแหละคือมันไกลมากเพราะฉะนั้นข้อมูลมันก็จะมันไม่เหมือนในห้องแลบ
ครับ
แต่ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วไม่มีหรอกข้อมูลแบบนี้
เพราะเทคโนโลยีไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงกล้องเจมส์ เวบบ์สามารถเก็บข้อมูลอย่างนี้ได้
ครับ
จริงๆเจมส์ เวบบ์นี่ก็เก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายดาวแล้วส่องดูว่าแสงวิ่งผ่านบรรยากาศมีการดูดซับเป็นบาร์โค้ดแบบไหนเอ่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าบรรยากาศประกอบด้วยอะไร
มันก็คือสเปกตรัมที่เราวัดได้จากตรงนั้น
ใช่ การตรวจ บรรยากาศของดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยแทนที่จะดูสารเคมีตัวเดียวอาจจะดูประกอบกันหลายๆตัวค่อยๆจำกัดเฉพาะเจาะจงไปได้ว่าโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตมันเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะถ้าสมมุติเราโชคดีเจอฟันธงได้ว่ามีอะไรเงี้ยมันน่าจะแปลว่าสิ่งมีชีวิตมันเต็มไปหมดกันเลยนะอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มันยังฟันธงไม่ได้ นี่ก็ลอง
ว่า หลักฐานที่เราเจอเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ใครเป็นคนสร้างสารประกอบตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่มันอาจจะเป็นขบวนการ
อื่นๆที่เราไม่รู้มาก่อนก็ได้แต่ถ้าเจอชีวิตจริงๆก็ไม่ใช่เอเลี่ยนอย่างในหนังที่เราเจอกันใช่ไหมอาจารย์
อื่นๆใช่ไม่รู้ใช่ มันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะพวกถ้าเป็นนะก็คือจุลินทรีย์สาหร่ายอะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเล็กๆนะบนโลกเนี่ยไอ้ตัวใหญ่ๆอย่างพวกเราเนี่ยนับเป็นส่วนน้อย
จุลินทรีย์
<laughs> นี่ก็ไม่แน่ใจว่าในดาวทั้งจักรวาลสมมติมีชีวิตเนี่ยชีวิตส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนถ้าเจอตัวใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเจอแบบ ชัดเจนเช่นเทคโนโลยีของเขาเทคโนโลยีเขาเปลี่ยนบรรยากาศของเขา
ครับ
ใช่ไหมหรือว่าเขาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่เราตรวจจับได้ดาวนี้ห่างไป120
ครับ
ปีแสงใช่ไหม 124 ปีแสงเนี่ยก็พอดีกับตอนที่เราเริ่มส่งสัญญาณวิทยุต่างๆ
ครับ ครับ
ก็แปลว่าสมมุติว่ามีดาวอื่นๆที่อยู่ระยะประมาณอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มรับสัญญาณจากพวกเราอาจจะได้พวกสัญญาณทีวีวิทยุอะไรต่างๆขึ้นไป
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นการตรวจจับเทคโนโลยีอันนี้เรายังไม่ถึงระดับนั้นเลยเรายัง ไม่ได้นี่ไม่ใช่เทคโนโลยี <laughs> อันนี้เป็นผลพลอยได้จากการที่สิ่งมีชีวิตมีชีวิตของมันหรือเปล่าเช่นแบบมีเมตาบอลิซึมต่างๆแล้วปล่อยแก๊สปล่อยอะไรออกมาเท่านั้นท่านจะดีมากถ้าเกิดเรารู้ทางใดทางหนึ่งก่อนเราตายเนาะ
แม้จะยังไม่ยืนยันว่ามีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่นหรือไม่ครับแต่เครื่องมือการสำรวจยุคใหม่ก็ทำให้เรามีข้อมูลและเข้าใจจักรวาลมากขึ้นครับยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ SpaceX ทดสอบจรวด Super Heavy และยาน Starship ในเที่ยวบินที่ 9 เมื่อเช้าวันที่ 28 พฤษภาคมตามเวลาในไทยครับ ครั้งนี้เป็นการทดสอบจรวดใช้ซ้ำและจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อเครื่องยนต์จรวดจุดไม่ครบทุกตัวด้วย จึงทำการลงจอดในทะเลอ่าวเม็กซิโก ด้านยาน Starship รอบนี้ยังเจอปัญหายานหมุนควงก่อนลงจอดในมหาสมุทรอินเดียทำให้ต้องเก็บข้อมูลมาแก้ไขในครั้งต่อไปครับ บริษัทแคนเดล่าของสวีเดนทดสอบเรือพลังงานไฟฟ้า C8 แล่นข้ามทะเลในช่องแคบยิบรอลตาร์ระยะทาง 24 ไมล์ทะเลจากโซโตแกรนประเทศสเปนไปยังเซวาตาดินแดนปกครองตนเองของสเปนในแอฟริกาเหนือ สามารถไปและกลับได้เมื่อชาร์จไฟใหม่อีกครั้งครับ ครั้งนี้ใช้พลังงานไป 40 กิโลวัตต์ชั่วโมงมีค่าใช้จ่ายเกือบ 300 บาทเท่านั้น ย้ำถึงทางเลือกของเรือพลังงานสะอาดในอนาคตครับ คุณผู้ชมอัปเดตข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับหรือว่าฟังพอดแคสต์กันนะครับที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ครับและกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ